สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกค่ะ ตาได้อะไรมาวันนี้ไปดูซิดูซิ หืมตาได้อะไรมา โอ้ย
ดูดิดู
ไอ้
มากกว่าเลย เป็นสองดอก
แต่มันมืดนะตรงนี้อ่ะพ่อ มันมืด เออ ได้พอเกียง
อยู่ภูกรุนเจอ ไข่นี่
บ่ เออบอกเธอมาเมื่อเช้าเนี่ยมันบอกมีห้าดอกปีดังปีเนี่ยได้กว่าเราบอก ว่ะเห็นไหมนี่อะไร ไปไปพันกินข้าว
มันจะเบิ้งอ่ะเบิ้งกับกองบุญแล้ว
บอกเบิ้งโทรศัพท์พุ่นละติโอ้ยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันไม่ได้สนใจได้สนใจกล้องไว้ไม่ได้สนใจเฮ็ดได้บ่
No.
ค่อยอ้อป่าอยู่หันน่ะกินอ้อป่าก่อนก็ได้ เนาะ โอ้ได้เยอะอยู่เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดนะพี่พิงเก็บเห็ดออกนะพิง
ไอ้นี่นะเนาะ
เนี่ยทุกคน
เอ้ยเนาะเออ
น้อย อยาก
ก่อนข้าวแดงมาแรงก็อยู่กว่านี้
เออแม่ความนั่นละเธอกินแน่จังหน่อย
เออ เออ มันยังละป้อนพอละ
เธอกินจังน้อยนะช้อนน้อยๆนะเจ้าข้ามสามคำมันเลยโจ
จะกินข้าวบ่เออ
กว่า
โอ้พันนี้พันน้อย
เอามีป้อนข้าวจะเธอเนาะ
เนาะ เกิดมากินได้เนาะ
<laughs>
เออโอ๊ต
เขาเขากินฟ้าใหญ่เด้อติ
เกิดมันใหญ่ได้
สงกรานต์ละใหญ่ปะได้มาแม่
เกิดมันใหญ่ดิโน่ เออ อืม
โอ้ยโอ้ย
เออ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 ว่าเมื่ออื่นนี่ไปเที่ยวอุดรบ่ไปเที่ยวอุดรบ่ไปเที่ยวอุดรบ่ไปเนี่ยลำเด้อ เนี่ยลำน้ำทางเด้อ เด้อ
โอ้ยยังมันเอาไปเลยลอยไว้อยู่สิแล้วมันหนูยังนี่เลย
เนี่ยลำน้ำทางเด้อ เนาะ นี่ล่ะ
ยามันให้ไปมามี
มีจังเลยไปแล้
คนนอนคนนอนอยู่ได้ยามันให้
ว ยามันให้น้ำทางละอะไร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 
ไปไกลไปเลยแล้วคนก็จักคนคนเดียวก็ได้
ยาจะตีกลับขึ้นมาไปหาไม่เอาไปหาไม่เอาไปหาไม่เอา เนาะ มา ไม่ได้ดังได้ได้ได้มาได้มาได้
ว่าติก็ไปดำหน้านี่รอชั่วโมงแล้วลบใหม่เลยติ
มาได้มาได้มาได้ขึ้นมาเอาคนด้วย ขึ้นมาเอาคนเลย
ผู้เห็ดไข่ก็พอได้จักสองสามดอกพอได้ปิงป่นเนาะ
เอาปีมาส่งเอาปีมาส่ง ปีมาส่ง เฮ้ยมาเบิ่งปีฮะ
โอเคโอเค
แต่เขากับปีมาส่ง
บ่เจ้ามีหยะบ่ บ่เออสาเหตุมีหยะก็
มันระยะพะโลเป๊ะคือหันนะกับปีนั่นก็เอาลูกเฮ้อ
เออ นี่ เออดมมือว่ะ นี่ค่ะ ได้พกแกงนะทุกคน เห็นแล้วนี่เห็ดไข่หรือเปล่า อืม เออเสียดายไม่ได้ไปเก็บด้วยตนเองเนี่ยถ้าได้ไปเก็บด้วยตัวเองเนี่ยเฮ้ยนี่นี่มันคือจิตตั้งชุมุกชุเม็กอยู่ได้นี่ เป็นละโงกขาวนี่ เดี๋ยวจะล้างแล้วต้มไว้เดี๋ยวมัน บานหมด เราล้างเสร็จกันแล้วนะทุกคน มีเห็ดผึ้งนะทุกคน นี่อันนี้เขาเรียกเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานนะ แล้วก็ผ่าเป็นชิ้นก่อน นี่ดอกบานก็แกงใส่เลย ไข่เล็กๆนะคะทุกคนนะ ไข่เล็กมาก ใส่เป็นดอกไปเลย เห็ดละโงกเหลืองนะใส่เป็นดอกไปเลยทุกคน ไข่จะเล็กมากเห็ดละโงกเหลือง ใส่เป็นดอกไปเลย นี่ มีเห็ดผึ้งขมนะปนนิดนึง นี่เต็มหม้อแล้วเวลามันยุบจะเหลือแค่นี้นะทุกคน นี่เราสังเกตได้นะ สังเกตตรงไหนถ้ามีเห็ดละโงกเหลืองนี่ เราจะมั่นใจว่าเขาสุกก็คือ สีของเห็ดละโงกเหลืองนี่ มันจะจางนะคะมันจะเป็นสีขาวไปเลยเนาะ นี่ รอให้ได้ที่ก่อนสักแป๊บนึง นี่ น่าจะ น่าจะโอเคแล้วนะคะทุกคน นี่เห็ดสีเหลืองเป็นสีขาวแล้ว นี่ อันนี้คือเห็ดละโงก เหลืองนะคะทุกคน มันจะเป็นสีขาว แล้วก็แกงแกงแบบอ่าพอสมควรเนาะ คิดว่านานพอสมควรเราก็ใส่ ใบแมงลักลงไป ใส่น้ำปลาร้านัวลงไปนะทุกคน อืมนัวเลยทุกคน เข้มข้นเลยอร่อย เสร็จแล้วนะ เมนูแกงเห็ดของเรา นี่ ทุกคนอร่อยอร่อยเลยล่ะ ผลงานมื้อนี้ของตาแถนนะ แกบอกว่าอะไร ได้สี่ห้าโลนะ การเดิน ไปกลับมาทุกคนกว่าสี่ห้าโลอีกเป็นสิบโลนั่นเลย อ่ะเสร็จแล้วค่ะ อ้าว ตาจะไปไหนคะแม่ ตาจะไปไหน หืม ดู เปิ้ลเห็นเป็ดน้อยทุกคนดูอยากได้มากอาจจะอาจจะอาจจะโอ้ หายเอาไม่ได้ก็โอ้ โอ้ยไม่พอใจเอาไม่ได้นี่ไงมันไม่มีไฟหมดถ่านมันหมดแล้วถ่านหมดแล้วอาชาอาชาอันนี้นะเห็นไหม เอ้า เอ้า เอ้าแน่ แน่ ไฟมันหมดแล้ว เดวเดวเดว